โจรกรรมอย่างนั้นไม่ได้ งั้นตอนนี้ต้องมีผู้เสียสละ
กรีดมันออกมาครับกรีดมันออกมา กรีดออกมาครับ กรีดมันออกสิครับ กรีดแทนนะฮะแอดมินกรีดแทนให้ก็ได้ฮะ ตอนนี้ก็เรียกว่ากัดกันเองฮะ ระหว่าง ส้มกับเสรีนาแก หลังจาก พี่เสรีพิสุทธิ์นี่แกบอกว่าก้าวไกลต้องเสียสละปรากฏว่าไอ้เจี๊ยบบอกว่าคนที่เสียสละคือคนแก่ต่างหาก <laughs> ด้อมส้มก็กรี๊ดกันใหญ่เลยตอนนี้ เพราะว่าอะไรครับ เสี่ยหนูเขาก็ลั่นชัดเจนว่ามีก้าวไกลไม่มีกูว่าอย่างนั้น โอ้โหตอนนี้นะเห็นไหม อุ้ยตอนหาเสียงนี่หาเสียงกันดุเดือดเลยนะ ไล่หนูตีงูเห่าอะไรกันก็ไม่รู้ นะครับ โจมตีกันสารพัด เป็นไงสุดท้ายต้องมา อ่าง้อเสี่ยหนู นะครับอืมนี่แหละการเมืองเขาเรียกว่า ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรของแท้ คิดดูสิคิดดูสินะ โอ้ยตอนหาเสียงเนี่ยนะโจมตีกันสนั่นเลยแหละไปไล่หนูตีงูเห่านะ ไอ้เต้นเนี่ยโอ้ยพูดกัน เป็นไง สุดท้าย ต้องไปง้อต้องไปสู่ขอเขาเสี่ยหนูบอกไม่ต้องมาเดี๋ยวไปหาเอง เดี๋ยวไปคุยเลย นะครับ เออเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกเป็นนิสัยอย่างเงี้ย ก็เพราะก้าวไกลเป็นนิสัยอย่างนี้แหละเป็นนิสัยอย่างไอ้เจี๊ยบนี่แหละเพื่อนถึงไม่เอาเพื่อนถึงไม่คบไง อืม เห็นไหม อันนั้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอานาแกบอกก็ยังไปทะเลาะกับนาแกอีก นะสวก็ไปทะเลาะกับสวอีก เออ พาด้อมส้มไปทะเลาะกับสวพาด้อมส้มไปทะเลาะกับคนนั้นไปทะพาด้อมส้มไปทะเลาะกับพรรคนี้ เนี่ยแล้วมันจะคบกับใครได้อะ คนเรามันจะนกมันจะบินสูงนะ ได้เนี่ยมันต้องมีปีก นะ คนเรามันจะสูงได้ก็ต้องมีเพื่อน นี่มีอะไรเป็นไงล่ะคำคม นะครับ ก็เหมือนกันน่ะ แล้วนี่เล่นทะเลาะกับคนไปทั่วเลยเนี่ยมันจะ ไปสูงได้ยังไงล่ะ ทะเลาะซ้ายทีทะเลาะขวาที ข้างหน้ามาก็ทะเลาะใครพาก็พร้อมบวก จะบวกกับเขาไปหมดอ่ะ นะ เออ ก็ไปอยู่มาไปเก่งคนเดียวนะฮะ นะครับไม่มีทางที่เป็นใหญ่หรอก ขนาดเพื่อไทยเขายอมเขาทะเลาะกันแท้ๆเขายังไปง้อกันดูสิ เห็นไหม เออ อันนี้ไม่ได้ชื่นชมเพื่อไทยนะแต่ว่าเขาก็ยังมีดีอ่ะ นะเขาก็ยังไม่ทะเลาะกับใครไปทั่ว นะพอถึงเวลาก็มาของ้อกันเป็นอ่ะ เออ ถึงแม้ว่านะครับจะง้อได้หรือเปล่าไม่รู้ นะ ถึงเวลาก็ ต้องผลักก้าวไกลแล้วแหละต้องเสียสละนะไปเป็นฝ่ายค้านเถอะฝ่ายฝ่ายค้านคนเดียวเนี่ย นะครับเผลอๆเพื่อไทยก็ไม่ได้เป็นนะโดนฉุดกระชากลากเกาะขาไปแล้วจะไปไหนจะไปไหนไปด้วยไปด้วยไปด้วย เขาทำการ์ตูนล้อเลียนนะเพื่อไทยจะไปไหนก้าวไกลก็ขอเกาะขาไปด้วยไปด้วยไปด้วย นะ เออเพื่อนไม่ครบตอนนี้เพื่อนไม่ครบ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ